สวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มสามนะครับ จะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่อง NAFTA นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีหัวข้อที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ มาให้ความรู้กับเพื่อนๆในวันนี้ครับ ไปไปชมกันเลย เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า NAFTA เนี่ยมันคืออะไรและมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ โอเค อ้าว
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณไหมแพรวานะครับ วันนี้คุณไหมแพรวานะครับ จะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับว่า NAFTA เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาอะไร แล้วก็มีมันคืออะไรบ้างครับ ไป
ค่ะ NAFTA นะคะ หรือ North America Free Trade Agreement นะคะ เป็นองค์กรทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาเหนือในการที่จะแสวงหาตลาดการส่งออกและลดต้นทุนการผลิตเพื่อที่จะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมันมีราคาถูกลงค่ะ โดยหลังจากที่สหภาพยุโรปนะคะเขาได้มีการเอ่อเปิดตลาดการค้าเสรีของเขาเองนะคะผู้นำของอเมริกา แคนาดา แล้วก็เม็กซิโกนะคะก็เลยได้มีการประชุมกันเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในการที่จะเปิดเขตการค้าเสรีในตลาดเดียวค่ะ โดย เขาเนี่ยจะทำการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะให้เหลือร้อยละศูนย์ภายใน ห้า ปีค่ะ โดยจะมีการเริ่มทำเมื่อปีวันที่ หนึ่ง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็สมาชิกเนี่ยปัจจุบันนะคะมีประชากรประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านคนค่ะ โดยปัจจุบันประเทศชิลีนะคะกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการเข้าเป็นสมาชิกอยู่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ คุณไหมแพรวา โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย หลังจากที่เราได้ทราบแล้วนะครับว่า NAFTA เนี่ยมันคืออะไรมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะครับ เราจะไปดูที่เพื่อนคนถัดไปกันเลยครับ เพื่อนๆสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า NAFTA เนี่ยมันมีดีอะไรนะครับ ประเทศสมาชิกต่างๆเนี่ยจึงเลือกที่จะเข้าร่วมกับ NAFTA ครับ อ่ะมาเจอกันพอดีเลย อ่าสวัสดีครับ คุณวรินยาสวัสดีครับคือตัวผมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สงสัยจังเลยครับว่า NAFTA เนี่ยมีดีอะไรครับ จึงเลือกที่จึงประเทศต่างๆเนี่ยจึงเลือกที่จะเข้าร่วมกับ NAFTA ครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า NAFTA มีอยู่ สาม ประเทศ สาม ประเภทนะคะที่เป็นสมาชิกก็คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา แล้วก็ เม็กซิโกนะคะ สหรัฐอเมริกาที่ยอมเซ็นสัญญากับ NAFTA เพราะว่าเพื่อลดปัญหาชายแดนระหว่างสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก ปัญหายาเสพติด แล้วก็ปัญหาการลักลอบเข้ามาการทำงานของ ของชาวเม็กซิโกนะคะ เอ่อสหรัฐอเมริกามุ่งเน้นให้ NAFTA เป็นฐานการค้าหลัก แก้ไขปัญหาการขาดดุลภายในประเทศนะคะสหรัฐอเมริกาต้องการให้ NAFTA เป็นฐานการต่อรองของกลุ่มการค้าต่างๆ เช่น อี ยู แล้วก็ AFTA ค่ะ เอ่อแคนาดานะคะที่แคนาดายอมเป็นสมาชิกกับ NAFTA เพราะว่าแคนาดาจะมีศักยภาพในการแข่งขันที่ในระยะยาวที่มากขึ้น เนื่องจากบริษัทต่างๆของแคนาดา จะมีการปรับปรุงโครงสร้างการผลิตเอ่อและภาวะและภาวะเอ่อการถดถอยของแคนาดาในระยะแรกค่ะ แล้วก็ NAFTA จะช่วยให้เศรษฐกิจของเม็กซิโกดีขึ้น ทำให้เม็กซิโกกลายเป็นตลาดการค้าที่ใหญ่ที่สุดของแคนาดาค่ะ แล้วก็ที่เม็กซิโกนะคะยอมเซ็นสัญญากับ NAFTA เพราะว่าเม็กซิโกเอ่อ NAFTA จะทำให้เม็กซิโกเอ่อมีประโยชน์ มีประโยชน์การดึงดูดเงินการค้า เงินทุนระหว่างประเทศมากขึ้น สามารถดึงดูดเทคโนโลยีต่างจากต่างประเทศได้มากขึ้น ทำให้เม็กซิโกมีการแข่งขันกับกลุ่มการค้าได้มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ คุณวรินยา โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่า NAFTA เนี่ยมันมีดีอะไรบ้างนะครับ ประเทศต่างๆจึงเลือกที่จะเข้าร่วมกับ NAFTA นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูคนไปดูคนที่เพื่อนคนถัดไปเลยกันเลยครับ อ่าเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าวัตถุประสงค์เนี่ยของ NAFTA เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ อ่าสวัสดีครับคุณนักกัญญา
อ้าวสวัสดีค่ะคุณจักริน
อ่าคือผมเนี่ยอยากทราบว่าวัตถุประสงค์ของ NAFTA เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ วัตถุประสงค์ของ NAFTA นะคะจะมีอยู่ด้วยกัน หก ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อขจัดอุปสรรคทางการค้าและบริการระหว่างประเทศภาคี โดยการยกเลิกการเก็บภาษีศุลกากรและมาตรการอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรค่ะ โดย NAFTA เนี่ยได้แบ่งประเภทของสินค้าออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือประเภท A ค่ะ ก็คือจะมีการยกเลิกการเก็บภาษีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ แล้วต่อไปเป็นประเภท B นะคะ จะเป็นการลดภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดย โดยเริ่ม โดยจะมีระยะเวลา ห้า ปีค่ะ ต่อไปเป็นประเภท C ค่ะ จะมีการลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ภายในระยะเวลา สิบ ปีค่ะ และสุดท้ายเป็นประเภท D นะคะ ก็คือเนื่องจากประเภท D เนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างมีความอ่อนไหวมาก ก็เลยจะมีการยกเลิกการเก็บภาษีภายในระยะเวลา สิบห้า ปีค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อ สอง นะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรมระหว่างประเทศภาคีค่ะ ต่อไปเป็นข้อ สาม นะคะ เพื่อเป็นการขยายโอกาสในการลงทุนในดินแดนประเทศภาคีค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อ สี่ นะคะ เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิในในทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ โดยจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังค่ะ และข้อ ห้า นะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขข้อพิพาททางการค้าค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อ หก ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับไตรภาคี ระดับพหุภาคี และระดับภูมิภาคค่ะ
ครับอ่าขอบคุณมากครับสำหรับความรู้นะครับคุณกัญญา
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้รู้ถึงสามหัวข้อแล้วนะครับ ตั้งแต่ NAFTA คืออะไร NAFTA มียังไงประเทศต่างๆจึงเลือกที่จะเข้าร่วมกับ NAFTA แล้วก็อันสุดท้ายล่าสุดเมื่อกี้นี้ก็คือ NAFTA มีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง ต่อไปนะครับ เราจะไปที่เพื่อนคนถัดไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเยาวรักษ์
สวัสดีค่ะคุณจักริน
สวัสดีครับ คือผมอยากรู้ว่าว่าผลการปฏิบัติงานของ NAFTA เนี่ยมันเป็นยังไง
ผลการปฏิบัติงานของ NAFTA ใช่ไหมคะ ผลการปฏิบัติการของ NAFTA ส่งผลให้ประเทศสมาชิกได้รับประโยชน์จาก การทำข้อตกลงทางการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือ NAFTA คือเม็กซิโก ซึ่งก่อนหน้านั้นอัตราการแลกเปลี่ยนเงินเปโซตกต่ำมาก ก็เริ่มแข็งตัวขึ้น ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็เริ่มฟื้นตัวและดีขึ้นค่ะ อันเนื่องมาจากการที่สหรัฐอเมริกาได้ปล่อยสินเชื่อระยะยาว ลดอัตราภาษีนำเข้า และยังสามและยังอนุญาตให้รถบรรทุกจากเม็กซิโกสามารถแล่นเข้าสู่สหรัฐอเมริกาได้โดยที่ไม่ผ่านการถ่ายโอนสินค้าจากชายแดนค่ะ สหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ สหรัฐอเมริกาสามารถส่งออกสินค้าไปยังเม็กซิโกและแคนาดาได้มากขึ้นทั้งสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม จึงทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาขยายตัวสูงขึ้น และทำให้มีตำแหน่งงานเพิ่มขึ้น จึงเกิดการจ้างงานมากขึ้นค่ะ ส่วนแคนาดา แคนาดาสามารถซื้อสินค้าจากเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาได้ในราคาถูกลง อันเนื่องมาจากการลดอัตราภาษีนำเข้าศุลกากรค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับความรู้นะครับคุณเยาวรักษ์ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ คุณจักรินเหรอคะ ยู เอส เอ็ม ซี เอ คืออะไรเหรอคะ
ยู เอส เอ็ม ซี เอ นะครับ ยู เอส เอ็ม ซี เอ ก็คือ United States Mexico Canada Agreement ครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงทางการค้าใหม่ที่จะมาเข้ามาแทนที่ NAFTA นะครับ ซึ่งในคราวแรกนะครับ เป็นข้อตกลงที่อเมริกาแล้วก็เม็กซิโกน่ะทำข้อตกลงกันนะครับ แต่ทีนี้แคนาดาได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับข้อตกลงนี้ด้วยครับ ซึ่งข้อตกลงนี้ถูกบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ซึ่งมีประเด็นที่มีผลต่อประเทศไทยอยู่ สอง กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ว่าด้วยเรื่องของถิ่นกำเนิดนะครับ กลุ่มที่ สอง เป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ที่ว่าด้วยถิ่นกำเนิดนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับการ บังคับใช้ให้ส่วนประกอบในการผลิตยานยนต์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ในการผลิตยานยนต์นะครับ ให้ใช้ของในประเทศสมาชิกนะครับ ทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเป็นอัตราเพิ่มจากเดิมทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ซึ่งจะผลส่งผลต่อประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับไปที่อเมริกานะครับ ต่อมานะครับ อุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับ อุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยก็มีการบังคับใช้ให้ใช้แค่เพียงอุตสาหกรรมสิ่งทอที่อยู่ในประเทศสมาชิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อประเทศที่มีการส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาเช่นกันครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ